เอ้ยเอาดีๆเธออย่าเพิ่งไปใส่เขา เขาให้เขาให้อยู่เขาให้อยู่
แป๊ด
แฟดสวยเธอ สวย เอาอีกเธอ
เหรอ
เขาเอ็ดแล้วเขาเอ็ดไปก่อนหนึ่ง สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็น่าจะเห็นจากคลิปที่แล้วแล้วบาสบอกว่ามันน่าจะเป็นโหมด มันน่าจะเป็นโหมดฝึกนาลีที่ดีวันนี้บาสก็เลยทำคอนเทนต์เสี่ยงตายเลยก็เป็น VALORANT Team Deathmatch นะครับ ก็จากเรา part ที่แล้วใช่ไหมเราเล่นกับเพื่อนไป part นี้ เราเล่นกับนาลีไง เราจะมาสอนนาลี จะควายให้เป็นคน จะควายให้เป็นคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบาสกับนาลีเนี่ยจะได้ไหม
มึงสิควาย
<laughs>
อ๋ออันนี้เรากด deathmatch เหรอ
Team Deathmatch ครับเป็นโหมดใหม่ของ VALORANT ก็คือจะมี skill ในการแบบว่าฝึกซ้อมมันจะเป็นแบบ Team Deathmatch ที่จะมีเรายิงฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วก็มี skill ด้วยนะครับ
ว้าว ใช่
ไม่เป็นไรอันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาทำเธอกดมาหนึ่งตัวเธอกดบีท หรือไม่ก็กดสกายเขาจะกดโซว่าแล้วเดี๋ยวเขาสแกนปุ๊บเธอแฟดแล้วเรา peek กันออกไปยิงโอเคไหมเขาจะสอนเธอแฟดไม่ให้แฟดโดนเพื่อน โอเคไหมครับ
ได้ เขาอยากเล่นตัวนี้
อ่าเธออยากได้ตัวนี้นะไหน skill เป็นอะไรบ้างไหนอธิบายบีทสิ skill เป็นอะไรบ้าง
skill skill อะไรอินไบโอนิก
อ่า ไม่ไม่
บีด
<laughs> ไม่ต้องพูดก็ได้เดี๋ยวให้เว็บขึ้น
อ่าไม่ต้องพูดใช่ไหม
<laughs> เอาไปว่าเอาที่เธอเข้าใจอ่ะ
เอาที่ว่าเข้าใจก็มีอะไรอ่ะยิงทะลุกำแพง
อ่ายิงยิงทะลุกำแพงอ่ะ skill C ตึมตึม
ไฟไฟทะลุกำแพง
อ่าไฟทะลุกำแพง
แล้วก็มีแฟลชแล้วก็มีไอ้นี่ ไอเนี่ยช็อกพื้นอ่ะเขาเรียกกันว่า
stun stun
สตันสตันพื้น
อ่า stun แล้วก็แฟดอ่า stun แล้วก็แฟด แล้วก็ ulti อ่ะ ulti ทำได้ได้
อันติก็สตัน
อ่าแล้วถ้าถ้าเธอไม่เข้าใจ
ใหญ่
skill ไหนเธอก็บอกเขาแล้วก็ลองใช้มาแล้วเขาจะสอนเธอก็จะมีเรื่องวางเป้าหรือต้องวางเป้าเผื่อนิดนึงเวลาวางเป้า
ๆรู้รู้รู้ไม่ต้องสอนรู้รู้ไม่ต้องสอน
อ่ะเราจะรอดูแล้วกันโอเคไหม มารอดูเลยเรามีสแกนเธอมีแฟดไหมเธอมี skill อะไรบ้าง
ตอนนี้มีแค่แฟดเอ้ยมีแค่
มีแค่ stun ใช่ไหม
สตัน
โอเคเดี๋ยวเขาสแกนแล้วเธอ stun ตามเข้ามานะ
โอเคโอเค
อ่าเขาสแกน เธอเดินตามมา ไอหนึ่งเธอเธอไม่ใช่โอเคไม่เป็นไรเธอ ไม่ใช่ stun แบบ เธอเธอต้องเวลาเวลาเธอเล่นเนี่ยเธอเธอ stun เผื่อไปข้างหน้าเขานิดนึงนึกออกไหมไม่ไม่ใช่
เหรอ
stun เขาใช่ใช่ใช่
โอเค เผื่อไงเผื่อ
อ่าเผื่อเผื่อเผื่อ โอเคยังคมอยู่ครับที่ท้าก็ยังคมอยู่อ่ะแล้วเธอยังมี skill ตอนนี้มี skill อะไรบ้าง
มีไฟทะลุกำแพงกับแฟด
อ่าเดี๋ยวเขาโดนเดี๋ยวเขาโดนเดี๋ยวเขาโดนไปปุ๊บเขาใช้ skill เขา tag อ่าเขา tag แล้วหนึ่งตัว
แล้วเขาแฟดตรงไหนอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแฟดไปเลยแฟดไปเลยเออโดนใครไหมโดนใครไหม
แฟดแล้วแฟดแล้วเดินแฟด มันหูกูดับเลยวะ ใครใครเขาตามเธอ
อ่าเธอตามเขาเธอตามเขา
ตอนนี้เขามีแค่ เขามีแค่แฟดตอนนี้
อ๋อเธอมีแค่แฟดนะเอาเธอแฟดให้เขาข้างหน้าแฟด แฟด แฟดสวยมืดตึบ สวยเธอ ขาวกันหมดขาวกันหมดสวยมากเธอสวยมาก
แฟดก่อนนะ
โอ้โหเขาคมมากจอดนี้
เขาตันเขาตัน
อ่าเธอตันตันตันเพื่อนนะอันนั้นน่ะเธอเธอตันเพื่อนน่ะเธอเพื่อนตายหมด
ตัน
เธอเพื่อนตายหมดเธอโอ้ย เอ้ยเอาดีๆเธอไม่ใส่เขา เขาให้เขาให้อยู่เขาให้อยู่
แฟด
แฟดสวยเธอ สวย เอาอีกเธอ
ดาวบอก
เขาเอ็ดแล้วเขาเอ็ดไปก่อนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเขามีตีเธอแล้วเขาตีอืมหนึ่ง ฟินิกหนึ่งฟินิกตาย อืมโอ้โห skill โคตรมัน
เอาแฟด เอาแฟด
อ่าเธอแฟดเลยเธอนั่นแหละเธอ เทคนี่แล้วเขาไปสอง อะไร skill อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย skill อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตัดเยอะตัดเยอะ
สวยเธอตันสวยมาก นี่ไงโดนไง โอ้
เอาชุบเธอ
เกือบไปแล้ว แล้วเขาเอาหัว snipe ไปแล้วหนึ่ง
อยู่ไหน
เอาไปสอง
เขาแฟด
ไม่งี้ไง
เขาเทศเขาเทศเธอเลยนะ
โอ้ยปืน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  ปืนเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้พวกเนี้ยมันเก่ง
เขาให้เขาให้เธอไม่ต้องห่วง
เก่งมันเก่ง
เธอไม่ต้องห่วงเขาให้เขาให้
อุ้ย
ไอ้กระสุนหมดเฮ้ยกระสุนหมดไวจังวะ เธอ
ว้า มันมาบ้านเรา
เธอตัวเดียวเขาให้อยู่ โอ้ยเขายิงพลาดเธอ โอ้ จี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 
ตาวมตาวมตาวม
ตาวอมตาวอมตาวอม
ตาวม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่อ่ะต่อไปเธอลองเล่น Skye ต่อไปเธอลองเล่น Skye โอเคไหม Skye มีหมาด้วยเออเดี๋ยวเธอแฟดส่งเขาแล้วเขาเดินปาดโอเคปะ
ได้ได้
โอเค เฟดก็มีหมาเฟดก็มีหมาเหรอ ไม่ไม่เราเราจะไม่สอนในสิ่งที่นาลีเราเล่นเป็นอยู่แล้วไงแชท
อุ้ยแป๊บ
สกายเลยเธอ
User disconnected from your channel.
ฮัลโหลเธอ เปิดไมค์สิ
เมื่อกี้แมวขึ้นคีย์บอร์ด
เมื่อกี้แมวขึ้นคีย์บอร์ดแล้วทำไมเธอปล่อยแมวขึ้นคีย์บอร์ดอ่ะ
มันกระโดดขึ้นมาเลย
มันกระโดดขึ้นมาเลยเหรอ
เออที่มาของคำว่า แมวพิมพ์
แมวพิมพ์ แต่เขาไม่เห็นแมวพิมพ์นะเขาเห็นควายเล่นอยู่
เดี๋ยวกูขวิดแม่ง
เธอเธอกดตัว บีก่อนเธอเลือกปืนได้เห็นไหมว่ามันจะมีปืน stage ต่อไปเห็นปะแต่ละโหมดก็จะมี stage ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมเออเอาไว้
อ๋อค่ะอ่า
warm เวลาสมมติเธอเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยเธอก็เอาเพื่อนมา warm ก่อนอะไรแบบนี้ อุ้ยแชมเบอร์มี skill แล้วเหรอ แล้วเขาเอาไปหนึ่ง
แปดเยอะแปดเยอะแปดเยอะ
อุ้ยเธอแฟดสวยมากเธอแฟดสวยมากอ๋อ มือมือเป็นอะไรอ่ะมือหายไปแล้วแชท ไหนเธอมาแฟดให้เขาหน่อยเธอมีแฟดยัง
มีแต่หมาแฟนอีกแป๊บนึง
ก็หมาก็ได้เธอ
เก้าวิ
Enemy removed.
เธอ
หมาเลยเธอสวยนั่นแหละ ง่ำเลยเหรอ กันดังง่ำเลยเหรอ
อุ้ยเอามีแฟนแล้วเธอมา
โอเค เธอแฟดเลยเธอแฟดเลยเธอแฟดเลยแฟดเติม นี่สวยเธอแฟดสวยมาก
หมาให้
เธอหน้าร้อยสี่ห้า
หมามามาอ้าวตายตาย
โอ้คม คมบ้าแชทช็อตนี้ ก็ยังคมอยู่นะเอาจริงๆ
ตาย
Message sent. Nailed.
เฮ้ยมันโยกอะไรอะบุเป็นอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะตะเกีย
Cutting their vision.
ตะเกียคือ movement อะไรอะยกตัวเหรอเอี้ยวตัวหลบเหรอ
อุ้ย
นี่ไงเธอเขาชุบเธอขึ้นมาเพื่อให้เธอเล่นอีกรอบนึง
เธอจะตายเธอจะตาย
ไม่ทันแล้วเขาต้องปกป้องเธอไง แต่เขามา
ปล่อยหมา
ปล่อยหมาเขาไม่อยู่ นี่ไงสวยเธอหมาเธอสวยมากช็อตนี้
เธอเห็นด้วยเหรอ
รอหมดรอหมด นี่ไง โอ้โหจะเอ็ดอยู่แล้วจะเอ็ดอยู่แล้ว เฮ้ย
Still in sight.
ไปยังตัวนั้นอ่ะ
เอ
โอ้โหก็ทะลุไปโดนตัวหลังอะทำไมตัวหลังต้องทะลุด้วยอะ โอ้เซ็งว่ะ ก็ไม่ได้ยากใช่ นี่ไงรอแล้วเขาเก็บเป็นตัวสุดท้ายให้เธอนั่นแหละเธอก็อย่าลืมสมมติเขามาสอนเธอเล่นใช่ไหมเธอก็เนี่ยเอาไปเล่นกับเพื่อนต่อบอกเอ้ยเพื่อนเราเล่น warm up กันก่อนกด rank อะไรงี้มันจะได้รู้ skill แล้วก็ฝึกความเป็นทีมด้วย
อือหือ
สำหรับโหมดนี้เธอก็สนุกสนุกกันไป นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณด้วยเจอกันครับช่อง YouTube ชาว YouTube เจอกันครับทุกท่าน
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ